นี่วันนี้เราจะมาทำ อะไรนะลืมชื่อ Iced Lavender Cream Iced Lavender Cream Oat Milk Matcha เฮ้ ใช่ปะใช่ พอดีเป็น Starbucks มาแล้วชอบมาก ก็เลยไปหามาทำ หาทำ มี oat milk New Oat Milk Creamer Lavender Latte นี่ อันนี้ซื้อมาจาก Costco เรียนก็ตา ใส่ลงไป นิดเดียวนะ ช้อนใหญ่เริ่มเทิม เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวหมด เราไม่มีตัวขยี้ขยี้แบบญี่ปุ่นอะหายาก หาซื้อยากมาก ที่นี่ไม่มีขาย น้ำร้อน ใส่ลงไปแล้วแต่อารมณ์อยากจะใส่ เมเปิลใส่หลัก จะใส่แบบในนี้ นี่ ไม่มีตัวขยี้ขยี้ ปั่นไปเลยค่ะ ปั่นไปเลย แรงมาก เครื่องแรงมาก800แรงมา ปั่นเข้าไป แล้วก็ใส่นม เป็นคนที่ชอบเอานมลงไปผสม ใส่นมแบบนี้ลงไปก่อนหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟองข้างบนน่ะ เราจะฟองข้างบนเป็นลาเวนเดอร์ นี่ เพิ่งออกมาใหม่ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันหอมเกินไป มันเป็นนมโอ๊ตใช่ไหมใช่ ให้ขึ้นฟองเลยซา ให้ขึ้นฟองเลยซา ฉันชอบมากเลยนะมันนุ่มนะมันจะนุ่มๆนะ มันหอมมาก อุ้ยเธอมันหอมแล้วมันก็อยู่ข้างบน นี่ เธอ เสร็จแล้วจ้า <coughs> ชิมกันก่อน หอมมาก ไปตำกัน ไม่รู้ที่ไทยมียัง มันหอมจริงหอม หอมเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ บะ